เกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองคำโลกอยู่ตอนนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะการตัดสินใจแค่ครั้งเดียวของจีนเนี่ยกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการเลย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราซื้อขายทองคำกันไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน นี่คือแผนที่เราจะคุยกันวันนี้นะ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ไอ้ระเบิดลูกที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นไปขุดลึกถึงเหตุผลเบื้องหลัง ว่าทำไมจีนถึงต้องทำแบบนี้ แล้วมาดูกันว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนซื้อกับรัฐบาลเนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลย ก่อนจะขยายภาพให้เห็นแรงกระเพื่อมในตลาดโลก และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่าอนาคตของทองคำจะเป็นยังไงต่อไป โอเค เรามาเริ่มกันที่จุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่า ว่าอะไรคือระเบิดลูกใหญ่ที่จีนเพิ่งจะประกาศออกมาในตลาดทองคำ นี่คือคำถามที่หลายคนคงสงสัยเหมือนกันนะคือทำไมอยู่ๆรัฐบาลจีนถึงยอมทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ฮิตมากๆเลยนะ แพงขึ้นสำหรับคนในประเทศตัวเองละฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมคะ มันมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่ในการตัดสินใจครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน และนี่แหละคือคำตอบ จีนประกาศยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการซื้อขายทองคำที่เคยใช้กันมานานมากแล้ว พูดง่ายๆก็คือ สิทธิพิเศษที่เคยทำให้นักลงทุนซื้อทองได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่นเนี่ยกำลังจะหายไปแล้ว ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันส่งผลกระทบยังไง เราต้องมารู้จักกับคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ วี เอ ที กันก่อน เพราะนี่คือเครื่องมือสำคัญที่รัฐบาลจีนกำลังจะใช้ และมันนี่แหละที่จะทำให้ราคาทองในมือของผู้บริโภคเปลี่ยนไป กฎใหม่นี้มันหมายความว่าอย่างนี้นะ คือต่อไปนี้เนี่ยร้านค้าทองจะไม่สามารถไปขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม จากการที่ซื้อทองมาเพื่อขายต่อได้อีกแล้ว นั่นก็แปลว่าต้นทุนของร้านค้ามันสูงขึ้นทันที แล้วแน่นอนว่าจะถูกส่งต่อไปที่ใครก็ผู้ซื้ออย่างเราๆนั่นเอง แล้วขอบเขตของมันเนี่ยกว้างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณหรือแม้กระทั่งทองที่ใช้ในอุตสาหกรรมก็คือโดนหมด ไม่มีข้อยกเว้นเลย เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าจีนทำอะไร คำถามต่อมาก็คือทำไมล่ะ อะไรคือแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่มันหนักหนาขนาดนั้น ที่ทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายที่ส่งผลกระทบกับคนทั้งประเทศได้ขนาดนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในแรงกดดันทางเศรษฐกิจ สาม ด้านหลักๆ ที่จีนกำลังเจออยู่ตอนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังซบเซา การเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมที่มันช้าลง แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องรัดเข็มขัดทางการคลังให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้เงินในคลังของรัฐบาลเริ่มตึงมือแล้วค่ะ พอต้องเจอกับความท้าทายทั้งหมดนี้ เป้าหมายของรัฐบาลจีนเลยกลายเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆเลย นั่นก็คือต้องหารายได้เข้ารัฐเพิ่มขึ้น แล้วทองคำที่คึกคักมาตลอดก็เลยกลายเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบ การขึ้นภาษีครั้งนี้ก็เลยเหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำใหม่ เพื่อเติมเงินเข้าคลังโดยตรงเลย และตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะการเปลี่ยนแปลงนโยบายแค่ครั้งเดียวนี้ กลับสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย มันเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับสำหรับผู้บริโภคกับรัฐบาล สำหรับฝั่งผู้บริโภคนะผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า ความเจ็บปวดทันที คือทองคำมันแพงขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่ในทางกลับกันพลิกมาดูฝั่งรัฐบาล นี่คือข่าวดีเลย เพราะมันหมายถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้น และก็วินัยทางการคลังที่เข้มแข็งขึ้นด้วย คำพูดของนักวิเคราะห์ที่บอกว่านักลงทุนผิดหวังเนี่ย มันสะท้อนความรู้สึกได้ดีที่สุดแล้วล่ะ มันคือการตอกย้ำเลยว่า ยุคทองของนักลงทุนที่เคยได้เปรียบทางภาษีในจีนเนี่ย มันจบลงแล้วจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะ เพราะเมื่อยักษ์ใหญ่อย่างจีนขยับตัวทีนึงเนี่ย โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือนไปด้วย เรามาดูกันว่าแรงกระเพื่อมจากนโยบายนี้มันส่งผลไปไกลแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะ คือจีนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นในตลาดทองคำแต่เป็นผู้เล่นรายใหญ่มากๆ เป็นหนึ่งในผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกเลย ดังนั้นเมื่อลูกค้ารายใหญ่ที่สุด เปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อ ตลาดโลกก็ย่อมต้องรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน แล้วผลก็เป็นไปตามคาดเลย ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกไป ราคาทองคำในตลาดโลกก็ปรับตัวลดลงทันที ก็เป็นเหตุผลง่ายๆเลย เพราะเมื่อนักลงทุนคาดว่าความต้องการซื้อจากจีนจะลดลง เพราะราคามันสูงขึ้น มันก็เลยไปกดดันราคาทองคำโดยรวมทันที แต่ทว่าถึงแม้ผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดจะเริ่มถอย แต่เรื่องราวกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะดูเหมือนว่าทองคำจะยังมีเสน่ห์บางอย่าง ที่ทำให้มันยังคงแข็งแกร่งอยู่ได้ น่าประหลาดใจมากที่แม้จะมีข่าวร้ายจากจีน แต่ราคาทองคำกลับแทบจะไม่สะทกสะท้านเลย ยังคงซื้อขายกันในระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์ใกล้ๆ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบก็คือ มันยังมีปัจจัยอื่นที่แข็งแกร่งกว่า คอยหนุนราคาทองคำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการที่ธนาคารกลางทั่วโลก ยังคงเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง ความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ ทั่วโลก ที่ทำให้นักลงทุนยังคงมองว่าทองคำคือหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเอง เรื่องราวของจีนในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนเลยนะคะว่า ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด นโยบายของประเทศหนึ่ง สามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปได้ทั่วโลกเลย และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อว่า ในขณะที่แต่ละประเทศเริ่มใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจของตัวเอง เพื่อจัดการกับปัญหา สถานะสินทรัพย์ปลอดภัยของทองคำที่ทุกคนเชื่อมั่นมาตลอดเนี่ย จะยังคงแข็งแกร่งอยู่ได้จริง ๆ หรือเปล่า